ต่อยวืดโดนลงโทษสิครับ ไปลูกนี้โอ้โหจ่าเต็มปีก แล้วก็ถีบเข้าไปเต็มหน้าอกเสือตัวที่13โชว์ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่มวยไทย7สีวันนี้ย้อนไป8ปีที่แล้วครับ3กรกฎาคม2559กางเกงสีน้ำเงินเนี่ยพูดน้ำเงินก่อนเลยครับแชมป์ปูนเสือตัวที่13รุ่งเพชรเพชรเจริญอายุ24ปีจากเพชรบูรณ์ตอนนั้นนะครับนี่8ปีที่แล้ววันนั้นพบกับเสือพรัญชัยน้ำเงินนี่นะครับแดงนี่นะครับเตะขวาเข้าไป นักชกจากสุราษฎร์ธานีครับตอนนั้นอายุ18ปีชก118ปอนด์ครับดูนะครับแชมป์ปูนเสืออย่างรุ่งเพชรกับเสือเสือก็คือเสือเดินลุยต่อยครับนี่เลยครับเป็นมวยเข่าในดีแล้วก็ถอยหลังไม่เป็นด้วยเสือเดินเข้ามาขณะที่ดูความเก่าของรุ่งเพชรครับแม่การได้แชมป์ปูนเสือตัวที่13นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนั้นมาพิสูจน์ฝีมือกันไม่เคยเจอกันมาก่อนครับขึ้นเวทีมวยไทย7สีช่อง 7HD 8 ปีที่แล้วนี่เป็นครั้งแรกของทั้งคู่โดดเข้ามาแม่จะแทงเข่าก็โดดเข่าลอยเลยครับนี่ครับเข่าในเข่าลอยอาชีพเข่าในอาชีพว่าเสือพรัญชัยขณะที่รุ่งเพชรนั้นแหมสาดยาวครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเดินเข้ามาเอาประชิดตัวนี่แหละครับหมดยกครับหมด3ยกมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกัน จังหวะวืดครับแน่นอนครับแม่โดนหมาดีกันโลกครับ ความเก่าดูดิครับโดดแทงเข่าทีบลูกนี้โอ้โหท้องแทบทะลุครับ กลับมาชมกันต่อครับการแก้การกันของมวยคู่นี้ครับนี่แหละครับเดินเข้ามา ดูใครหลุดใครหลวมครับแชมป์ปูนเสือต่อยวืดเอาขณะที่เสือบอกแล้วครับเสือนี่ไม่มีการถอยหลังครับเดินสาวมาใส่เตะล่างอุ้ยแม่เตะนักแข้งลอยเลยครับโอ้โห เอาละครับแม่เดือดร้อนหรือเปล่ารุ่งเพชรแต่ยังมีครับแค่ยกที่4ต้นยกอ้าวต่อยลูกนี้อุ้ยถึงกับสุดเหมือนกันแม่เข่าเตี้ยลงเลยแปลว่ากรรมการไม่นับครับวันนั้นอาจารย์สนองอบอิ่มครับบอกว่าแม่ก้นยังไม่ถึงเพื่อนไม่เป็นไรเดินลุยใส่แล้วเอาแล้วครับนี่นะครับรุ่งเพชรแชมป์ปูนเสือตัวที่13เดินลุยแล้วครับขณะที่เสือพรัญชัยยอมซะที่ไหนแล้วนี่แหละครับจับตีตักตีเข่าเป็นมวยเข่าวงในได้ดีจริงๆนี่จับตีแต่ว่าไม่ยอมครับรุ่งเพชรคุณตีมาผมก็ตีมาตีคืนแล้วครับขวางเสียบต่อยแล้วขวาเตะขวาโอ้โหดูแลกกันครับท่านผู้ชมครับเอาหักจะหักให้ลงยังแข็งแกร่งอยู่รุ่งเพชรเสือจะพยายามที่จะตีจับล็อกในตีรุ่งเพชรว่าไงรุ่งเพชรแม่โดนจับติดเลยครับวางขวาต้องเล่นนอกครับเล่นในเสียเปรียบนี่แหละครับจับโยนเข่าเลยครับอย่าให้เขาจับก่อนไม่ให้จับก่อนครับเตะขวาเข่าซ้ายมาแล้วครับเดินลุยแลกกันแล้วสุดๆจริงๆเอามาขวางแทงเสียบ ดูการแลกกันครับนี่แหละครับไม่ยอมให้เข้ารุ่งเพชรความเก่าครับแชมป์ปูนเสือตัวที่13โอ้ขวางแล้วตีตีตีเลยเอามาเสือโอ้โหลูกพี่โบต้องเดินแล้วโอ้เตะลูกนี้แม่มีลื่นครับเอาจับโดดแทงเข่าอ้าวหลุดเลย แต่ว่า <laughs> รุ่งเพชรบอกว่าเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะปลายยกสุดท้ายแล้วครับชูมือครับ นี่แหละครับเสือตัวที่13โชว์รุ่งเพชรเพชรเจริญครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ ต่อยวืดแน่นอนครับต้องโดนครับแล้วก็เตะลูกนี้ครับโอ้โหลอยเลยปักเข้าไปเต็มปีกเลยครับต่อยลูกนี้ ซี่โครง วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ